สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรกสิพามาเบิ่งพระราชวังของนอร์เวย์เด้อค่ะ เป็นเวลาตอนค่ำค่ะ เป็นเวลาตอนค่ำตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆห้าโมงแลงค่ะ แต่ว่ามืดหมดเลยเด้อค่ะเด้อ ปกติแล้วสิมาตอนกลางเว็นแต่ว่าเวลาบ่ค่อยมี มื้อนี้เลยถือโอกาสดีค่ะ พามาเบิ่งอ่าพระราชวังของนอร์เวย์อยู่ตรงใจกลางเมืองของนอร์เวย์ค่ะ ว่าพระราชวังของนอร์เวย์เป็นจั่งใดนั่นล่ะค่ะ หลังนั่นล่ะค่ะ นี่คือพระราชวังของนอร์เวย์ค่ะ เพชรสิพาย่างเข้าไปใกล้ๆเด้อค่ะ ไปสัมผัสว่าพระราชวังเฮาอยู่ไกลได้จั่งใดงามขนาดใดเป็นกันเองหรือว่าอ่าอิหยังเกาะเขาห้ามหลาย หรือว่ามีทหารองครักษ์จั่งซั้นจั่งซี้ไปเบิ่งเลยค่ะ ไปเบิ่งเลยว่า เป็นจั่งใดมาจั่งใดพระราชวังของนอร์เวย์ค่ะ ลุยค่ะ ลุย เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางคาโยฮันค่ะ ที่ตรงมา เพราะว่าเส้นทางนี้เพชรไอ้มักไปย่างแล้วก็ถ่ายรูปให้เห็นหลายครั้งเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็สิให้เบิ่งเพราะอ่าตอนมืดตอนมืดข้างบนก็สิเป็นชิงช้าค่ะ ส่วนมากเขาก็สิเป็นตลาดค่ะ เป็นตลาดวันคริสต์มาสค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีโควิดดังนั้นตลาดปิด แต่ว่าสวนสนุกก็มี นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะพระราชวังของนอร์เวย์มีหน้าตาจั่งซี้ก็คือเราสามารถย่างรอบย่างผ่านได้เลยเด้อค่ะเด้อ บ่มีการไอ้เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะอารักขาหรือว่าคุมเข้มมากมายค่ะ เป็นที่ให้ประชาชนอ่าเข้าและสัมผัสได้ค่ะ วันชาติของนอร์เวย์เขาก็สิอนุญาตให้เข้าไปชมข้างในเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าแต่ว่าบ่แม่นทุกคนเท่านั้นเท่านั้นที่สามารถได้เป็นบางส่วนเป็นบางส่วนค่ะ อย่างเด็กน้อยสามารถเขียนคำร้องว่าอยากเห็น อ่าพระราชวังอยากเห็นภายในเป็นจั่งใดจั่งซี้นะก็สามารถเข้าไปได้ค่ะ พอข้างหลังของเพชรเด้อค่ะ อีกอีกตรงข้ามก็คือเป็นอีกเส้นทางหนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะ ทหารองครักษ์สิยืนอยู่เด้อค่ะ แล้วก็สิมีการย่างแหน่เป็นบางช่วงบางครั้ง เพราะว่านอร์เวย์อากาศหนาวเด้ค่ะ หิมะตก หิมะลง หิมะบ่ลง มันก็หนาวคือเก่าค่ะ ดังนั้นในการยืนเขาก็จะ เพชรก็บ่รู้ว่าจักนาทีทหารต้องย่างมาแฉนะ ภาษานอร์ท แต่ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะย่าง ย่างเตะเท้าอิหยังน้อ เขาเอิ้นอิหยังน้อย่างขบวน ว้าย บ่รู้ดอก เบิ่งเอาแล้วกันนี่ล่ะค่ะ ทหารเขาย่างอิหยังก็แล้วกันค่ะ จำภาษาไทยบ่ได้เด้อค่ะเด้อ บาดที่นี่ นี่ล่ะค่ะ เพชรก็สิโชว์วังของนอร์เวย์ว่าหมู่เราไปสัมผัส เราไปถ่ายรูปถ่ายนายทหารได้ยืนเคียงคู่ถ่ายรูปได้ แต่เพชรบ่ถ่ายมื้อนี้ เพราะมันมืดตื้อตื้อมืดตื้อตื้อเพชรก็เลยได้แต่เอาวิดีโอมาฝาก เบิ่ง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 พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งคักๆเนี่ย ทหารออกจากเวรแล้วค่ะ เขาก็สิย่าง เขาก็ย่างผ่านเด้อค่ะเด้อ นี่คือการผลัดเวรกันค่ะ ผลัดเวรกัน แล้วก็จะมีห้องพักใกล้ๆค่ะ ค่ะ มื้อนี้เพชรก็ขอฝากคลิปพระราชวังนอร์เวย์ไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้า มักก็กดไลค์ บ่มักก็กดไลค์เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ รักทุกคน รักทุกคน